ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอรำช่องตองอูรำเพลิน Official เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนค่ะแม่นั่งตองอูอยู่ที่พระธาตุนาดูนค่ะ สวัสดีแม่สามจ้า ป้าสะอ่อนสุดมาเห็ดบุญเห็ดทานเพิ่นแท้ <laughs> ใส่สนยองมามือแรกจะสิเต้นได้บ่ล่ะแม่
เป็นไงคือเก่า
ป้าสาวใส่ยีนเนาะ วันนี้แม่นางตองอุพาแม่สามมาสักการะพระธาตุนาดูนนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องอ่าสแกน ตรวจวัดไข้ ทาเจลแอลกอฮอล์อืมเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะคะ น้องบีมสวัสดีครับ ไปค่ะ พี่น้อง สแกนวัดไข้เสร็จแล้วก็ เดินเข้าไปด้านในค่ะ อุ้ยสะอ่อนสุดสาวสยิน
เอิ้นบ่บอกกันล่วงหน้านะแต่งตัว ใส่จับ
อ่ะก็แต่งตัวอย่างสิ้นละงามแล
จับ้ใส่เสื้อได้จังซี่ก็มาแล้วว่าใส่เสื้อกันเปลี่ยนเสื้อได้ว่าซั่นก็เกี่ยวเนาะ
ว เออ
คนนอนอยู่ก็ได้
แต่งตัวสวยวันนี้นะ อืมพายกระเป๋าใส่เสื้อยีน
สบายใจ
ทำความ อ่าทำบุญ
มาขอพรเพิ่น
มาขอพรจะได้สุขสมหวัง
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นวัดพระธาตุ
อืม
เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ เลยอยากมาขอพรเพิ่น
อืม สักการะพระธาตุ
แม่น
ขอพร ขอบุญบารม
ขอบารมีบารมีของเพิ่น
ี อืม
อยู่ดีมีแรงขอโชคขอลาภ
อืม
ขอความรัก
<laughs>
ให้ให้สมหวัง
เออ
ให้สมหวังในความรัก หลายแล้ว ถ่ายรูปโอ้แต่ว่ามันแดดส่องมันถ่ายรูปถ่าย
สวย
แดดส่องมันถ่ายถ่าย
อืม
มันแดดนั้นมันก็สิถ่ายบ่ค่อยอันนั้นปานใด
โอ้ย
หมดละ
ย่างมาแดดบดซะแม่นเลือดหายเนาะ
นี่เพิ่น
เออ
เออ
บางหันแดดแจ่มเลยบัดนี้ขี้ย่างมาจังเออ
ปึ๊บแล้วเห็นบ่เมื่อกี้
เพิ่นเปิดทางเปิดอันนี้ให้
แล้วแดด
สาธุเด้อ พระบรมธาตุ นาดูน
ธูปเทียนใส่ให้เพิ่นน่ะ ฮะ อยู่ทางนั้นพุ่น โอ้ทางนั้น ทางนั้น โอ้เพิ่นไปบูชาพระอัน
อืม
ธูปเทียนทางนั้น
ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาผ้าเพิ่นเอิ้นอิหยังก็คือแม่
ผ้าจีวร
ฮะ
ผ้าจีวร
บ่เพิ่นห่มพระธาตุแม่นบ่
ห่มพระห่มพระธาตุไว้
อื
ยังบ่ทันอันนั้นเออเพิ่นห่มผ้าห่มพระธาตุ
ม คือเฮ็ดดีแท้
อ๋อเพิ่นยังบ่ทันได้อันนั้นเพิ่นยัง เดือดเลย
ก็ยังว่ามาฮอดจั่งใดเขาว่าแดดส่องคักส่องแหน่บัดนี้ย่างเข้ามาฮอดซื้อหน้าพระธาตุแดดบดปื๊บโลดโอ้เป็นจั่งบุญจั่งคุณพี่น้อง เป็นจั่งบุญจั่งคุณแปลว่าอันนั้นเพิ่นอันนี้เมตตาเฮาอยู่
เมตตา
บุญบารมีเฮาอันนี้อยู่ จั่งใดเขาว่าแดดจากแดดแดดแสงแดดแดด
คุณ
ร่มรื่นเย็นสบายหูสบายตา
ตอนมาตอนมา
เขียนชื่อครอบครัวจ้า อืม
อ๋อ
นาย ทองใบ
เอา บ่ออก
ศรี อุธรรม
บ่ออกบ่ออก เขียนชื่อ
นาง จิต ตา จ้อย ภู จ้อย จ้อยภูเขียว เขียนชื่อลูกชายเขียนชื่อผู้นั้นผู้นี้ใส่นำแม่สำเพิ่นสิไปห่มพระธาตุ นาย คง คา ศรีอุ จ้อยจับผ้าไว้ให้ดู ศรีอุธรรม
จ้า
นาย ศรี อุ น้องเอชื่อว่าหยังวะ เด็กหญิง วิ ละ มนต์ ศรีอุทัง
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังสาวกสังโฆ เนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อืมพี่น้อง ห่มพระธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุง
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยามปิธัม
ฉามิ
ติสรณะธัมมนังนิธิตัง
เดี๋ยวค่อยถอดรองเท้า
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณียามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าสังฆทาน
เป็นจั่งใดแม่
ไตรจีวร
เป็นจั่งใด
และของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์
สำบายใจ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ได้มาทำบุญก็สำบายใจ
อืม
สังฆทาน ไตรจีวร
ได้ลูก
อธิษฐานว่าจั่งใดเกาะ
ครูปัชฌาย์อาจารย์
อันใด
เจ้ากรรม
อธิษฐานว่า
โอ
นายเวร
จั่งใดเกาะ
้ก็อธิษฐาน
เจ้าเกณฑ์ชะตา
ให้
เทวดาประจำตัว
สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้สมความ
บรรพบุรุษผู้มีพระคุณ
รักให้พ้อกับคนรัก
ทุกดวงจิต
ที่แท้จริง
ทุกดวงวิญญาณ
โอ้ มาขออธิษฐานเรื่องความ
สิ้นกาลนาน
จ้าความ
รัก
เทอญ
รักให้สมหวัง
อื
แล้วก็ให้
ม
โชคให้ลาภ
อืม
ขึ้นถวาย
ให้อยู่ดีมีแรง
ให้อยู่ดีมีแฮง ขอพรเพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์แท้เด้
อืม โอ้ พระศักดิ์สิทธิ์มาขอเรื่องเนื้อคู่บ่
แม่น
ถ้ามีนั่นนั่น ผู้บ่าว บ่ ขอให้ได้ผู้บ่าวมาจีบมาเลี้ยงบ่
จ้า ไปไปทางหน้าวันนี้ไปถ่ายรูปทางหน้าวันนี้
อืม มันลายเดียวกันนะแม่เขาทำอันนี้ลายเดียวกัน
อืม
อืม
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอ
สวยมากๆครับพี่น้อง สวยคัก อ่ะพี่น้องไหว้พระธาตุเสร็จแล้วอ่าเรียบร้อยแล้วเนาะกะขอพงขอพรกันเรียบร้อยแล้วเออ
ขอพรแล้วแล้วเรียบร้อยแล้ว
แม่สำก็ขอพรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้อยู่ดีมีแฮงเออแล้วก็เรื่องความรักเพื่อมีเนาะก็เห็นอ่ะอหย่างก็
หลายอย่าง เห็นแต่อยู่ในคลิป
เห็นแต่อยู่ในคลิปรักต่างวัยเพื่อแม่สำจะมีเต
จ้า
เอ อก็ขอพรไปเนาะเออ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจขอขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจขอขอบคุณอ่ายอดคนติดตามตอนนี้สองหมื่นแล้วฝากติดตามเข้ามาเยอะๆนะคะเดี๋ยวแม่นางตองอูลงคลิปให้เบิง เบิงแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้าพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้เพิ่นกำลังแห่อันนี้ผ้าแล้วพี่น้อง เขา จ้าเอาโอเคจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีค่ะ